ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ Merry Christmas นะครับทุกคน ล่าสุดครับ น้อง Lisa Blackpink ขวัญใจคนไทยและคนทั่วโลก มอบของขวัญส่งท้ายปี ด้วยเพลงที่ cover เพลงดังของ Britney Spears นะครับ My Only Wish This Year ครับ ใครได้ฟังกันแล้วบ้าง ลองคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ น่ารักเนอะน้องดูสดใสมากครับใน MV แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดติดตาม กด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ คริสต์มาสปีนี้ครับ 25 ธันวาคม ปี 2566 หรือว่าปี 2023 น้อง Lisa Blackpink ครับ โพสต์ภาพใน Instagram ครับ ภาพนี้ แล้วก็มีข้อความทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี แล้วก็ภาษาไทยนะครับ มอบเพลงนี้ให้เป็นของขวัญส่งท้ายปีครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆ คนที่ติดตามน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องมาโดยตลอดครับ นอกจากนี้ใน IG Story ครับ น้องก็มีการลงรูปเอาไว้ ดูสิครับ สวยมาก คือแบบน้องโพสท่า เสื้อผ้าหน้าผม บรรยากาศ ดูแล้วแบบมันอบอุ่นมากในบรรยากาศคริสต์มาสปีนี้ festive ปีนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ประเทศฝรั่งเศสครับ ด้านหลังมีหอไอเฟลด้วย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งใน MV ของเพลงที่น้องนำมาร้อง cover ด้วยนะครับทำให้ตอนนี้ครับหลายคนเนี่ยเข้าไปดู MV นี้ เยอะมากๆ รวมทั้งในโลกออนไลน์ครับ ติดเทรนด์อันดับหนึ่งด้วยนะครับ นี่ฮะ ใน X ฮะ แฮชแท็กน้องลิซ่ากับเพลงนี้ รวมไปถึงแฮชแท็กชื่อของ Britney Spears ด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ฟัง รีบเข้าไปดูรีบเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ บอกเลยว่าเพราะมาก แล้วก็น่ารักสดใสทั้ง MV เลยครับ ล่าสุดขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องลิซ่า เพราะว่าใน IG นั้นมีคนติดตามยอดทะลุ 100 ล้านแล้วนะครับ นับว่าเป็นศิลปิน K-POP แล้วก็เป็นคนไทยคนแรก ที่มียอดผู้ติดตามสูงถล่มทลายขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้กับน้อง Lisa Blackpink กันต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานของน้องต่อไปด้วย Merry Christmas นะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กดติดตาม กด Subscribe ฟังคิงเล่าอ้อแล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงล่าสุดที่น้องลิซ่ามอบให้เป็นของขวัญด้วยนะครับ